ลืมตาขึ้นไหมลูก
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เพราะวัดไม่ได้สีเนี้ย
ฮะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ตาหยีสู้ดิสู้แสงดิ หลบหลบ
ไปอีเวนต์ใช่ไหมคะใช่มีงานอีเวนต์ต่อเนาะงานต่อ
รับงานอีเวนต์ด้วย
ถ่ายรูปหน่อยอ่ะน้าเปิ้ลถ่ายให้หน่อยน้าเปิ้ลถ่ายให้หน่อย
ใช่ใช่ ไปเขียวมาเนี่ย ไปใช่ไหมมาถ่ายรูป
ตรงนู้นตรงนู้นไหมลูกตรงนู้นตรงนู้น
นี่สู้แสงสู้แสง
เอาหันหน้ามาให้น้าเปิ้ลถ่าย1 2 3โอเค
ไปด้วยใช่ไหม
พี่อ้อสวัสดีครับ